อาซีดาฮาก้าเป็นมังกรที่น่ากลัวมาก มี3หัวกับ1ท้อง และที่ท้องก็มีหน้า ดังนั้นเวลาทานอาหาร ของกินจากทั้ง3หัวจะมารวมกันที่ปากเดียว ไม่อร่อยนะ
บัดดี้ไฟท์อันดับหนึ่งในโลก สนามแข่งขันของ WBC ครับรอบตัวแทนญี่ปุ่นก็คือเกาะโจไทโยแห่งนี้นี่เองซอมบี้ยาเย็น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  fighter 3คนที่เอาชนะได้ 100 ครั้งก่อน จะได้เข้าไปสู่รอบ World Cup ทุกคนสู้ๆนะ แบบนี้มัน battle royale ชัดๆเลยนะซอมบี้ อีกด้านหนึ่งในคืนแรกของการแข่งขันด็อกเตอร์การะที่ต้องการตัวเบาเปิดเผยพลังในการปิดผนึก monster ไม้ตายของมังกรเทพดาราโซดีแอคเอาหยุดนะหยุดนะยังไงก็คอยติดตามชมด้วยนะบัดดี้
จะกินให้พุงกางแต่เช้าเลย
เอากินกันเถอะ เป็นอะไรไปนะไกโตะ วันนี้ก็ต้องสู้ทั้งวันนะ ถ้าไม่กินแล้วจะเอาแรงมาจากไหนล่ะฮะ
ชะตาของฉัน ฉันจะเป็นคนกำหนดมันเอง
ตอนโผล่มาอีกแล้วศัตรูฟ้าประธานโซดิแอค
มื้อเช้าของ fighter ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือนี่เหรอคาเมะ
โลกนี้มันช่างโหดร้ายค่ะเมะ
แต่พวกนั้นไม่เห็นว่าอะไรเลยคาเมะ
มื้อเช้าใต้แสงตะวันนี่มันสุดยอดเลยนะเบา
บุฟเฟ่ข้าวปั้นเลยนะ ฟินกว่านี้จะมีอีกไหมเนี่ย
แข็งแกร่งจริงๆคาเมะ
ต้องเอาอย่างบ้างแล้วค่ะเมะ
ทางนั้นเขาคุยอะไรกันอยู่นะคาเมะ
ว่าไงนะด็อกเตอร์การะที่ตามล่าเบาอยู่นะ อาจจะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยอยังนั้นเหรอ
อ่ะ ดูจากตารางผู้เข้าแข่งขัน มี fighter ที่ใช้ buddy ใบเดียวกับดร.การะอยู่ด้วย
ชื่อของ fighter คนนั้นฟุตะโบชิคาเครุ buddy คือมังกรเทพดาราโซดิแอค
ฟุตะโบชิคาเครุ ลงทะเบียนด้วย deck Legend World
ก็ดูเป็นคนดีนะเบา
เนี่ยเหรอคนที่ตามล่าเบาอะ
ตอนนี้ยังคงฟันธงไม่ได้หรอก
ถ้าดูแค่ภายนอกอย่างเดียว ต่างจากคนที่ฉันสู้เมื่อคืนมากแถมหมอนั่นยังใช้ Star Dragon World เหมือนทาสุคุ
แต่ buddy ของทั้งสองคนคือมังกรเทพดาราโซดิแอค
นี่หรือว่า monster นั่นจะเป็น Dual Card
Dual Card
แล้วมันคืออะไรอะเนี่ย การ์ดแบบใหม่ ลือกันในหมู่นักจัด deck ช่วงนี้ เห็นว่าใช้ได้กับ flag หลายแบบด้วยนะ แต่ก็ไม่นึกว่าจะมีอยู่จริง
ถ้านี่เป็น duel card แบบที่บาคุคุงพูดจริง ฟุตาโบชิคาเครุกับดรการะก็อาจจะเป็นคนเดียวกันจริง
แต่ทาสุคุก็เห็นกับตาแล้วนี่ดูยังไงก็ไม่ใช่คนเดียวกัน
อาจจะเป็นการพรางตัวก็ได้นะ
พรางตัวเหรอ
พรางตัวคืออะไรเหรอเบา
ในบรรดาสัตว์ทะเลน่ะมีหลายประเภทที่พรางตัวเพื่อป้องกันตัวหรือเพื่อล่าเหยื่อบางทีก็แกล้งทำว่าตัวเองเป็นสาหร่ายด้วยนะ
เฮ้ย ประมาณนี้เหรอเบา
ก็คงใช่มั้ง
ๆยังไงตอนนี้ถ้าบังเอิญไปเจอฟุตาโบชิคาเครุเข้าก็ระวังตัวกันด้วยนะ
ครับโอ้
แจ็ค
หรืออะไร
เบาหนักอยากตอบแทนเรื่องเมื่อคืนน่ะ
นี่หรือว่าการ์ดนั่น
monster ไม้ตายใบใหม่ของแจ็คไงเบา
การแข่งขัน WBC ครับรอบตัวแทนญี่ปุ่นวันที่ 2กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้วหรือยังเอ่ย เริ่มด้วยให้ UFO Stage สูบเข้าไป ตอนนี้พร้อมแล้ว วันนี้จะได้ดูการต่อสู้แบบไหนกันบ้างหนอ จะยิงใน 5 วินาที 4 3 2 1 ไฟโย
สนุกจังเลย
เมื่อ fighter เจอหน้ากันจะเริ่มการต่อสู้ทันทีค่ะ
สุดยอด ทุกคนบินได้ด้วยล่ะ
กาโอจังกับเบาจะไหวหรือเปล่านะ
ฮานาโกะอยากเล่นบ้างจังเลยค่ะ
ส่วนแม่ขอบายดีกว่าจ้า
กาโอ
เหรอ
ทำไมต้องอุ้มด้วยล่ะเบาเบาเดินเองก็ได้นี่นะ
แต่แบบนี้ดีกว่านะ
เบานะไม่ไปไหนหรอกนะเบา ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะถ้าด็อกเตอร์การะโผล่มาเบาจะอัดให้ร่วงไปเลยล่ะเบา
นั่นนะสินะ เป้าหมายของพวกเราคือ buddy champion นี่เนาะ เอ๊ะ
เบา อะไรนะเบา
คงเป็นสัตว์บนเกาะละมั้ง
เฮ้ยเหรอ
โอซอมบี้
อะไรเนี่ยโอซอมบี้เองเหรอ
อย่ามาทำให้ตกใจสิ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่ชายกระผมปวดหัว แล้วก็ปวดแปรบที่อกด้วย อาจจะเป็นความรักทรมานเจียนตายแบบนี้มาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่เป็นซอมบี้คงตายซ้ำอีกรอบไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ยทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวนี่มันอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อาการกำเริบแล้วหรือเปล่าเบา
อันนั้นเห็นอยู่
มีคนป่วยสินะครับ ให้ผมจัดการเอง
นี่นายคือ
อย่างแรกก็คือต้องดับไฟ นี่แน่
หยุดแล้ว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 
<laughs> ผมเนี่ยไม่ไหวเลยนะพลาดแล้วพลาดแล้ว ผมชื่อฟุตาโบชิคาเครุความฝันคืออยากเป็นหมอรักษา monster ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ครับ ส่วนวันนี้ผมมาเป็นอาสาสมัครดูแล monster ที่เจ็บป่วยนะครับ
เคราะห์ดีจริงๆที่มาเจอคุณหมอนะซอมบี้
งั้นผมจะตรวจอย่างละเอียดนะครับ สวมไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ
ครับเขายังชั่วหน่อยถึงมือหมอก็สบายใจขึ้นแล้วละซอมบี้
กาโอคนนี้ยังไม่ใช่หมอจริงๆนี่นะจะไหวแน่เหรอเบา
ก็เป็นซอมบี้นี่นะคงไม่ตายหรอกมั้ง
จะเริ่มแล้วนะครับ อาจจะรู้สึกแป๊บๆหน่อย
อย่านี่แป๊บๆเหรอเนี่ย
ไฟแรงไปหรอกเหรอเนี่ย
แค่นี้ชิวๆปล่อยไฟมาอีกได้เลย
จะไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยังพอไหวไหมครับ
จัดมาเลย โอ้ชาไปทั้งตัวจะหลุดเป็นชิ้นๆอยู่แล้วซอมบี้อ๋อ
พอได้แล้วมั้ง
ครับ
เด็กดีที่บ้านอย่าเลียนแบบนะเดี๋ยวจะสุก
ดูเหมือนจะใช้ไฟแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นซอมบี้นี่นาเดี๋ยวก็คืนสภาพแล้วล่ะครับ พลาสเตอร์สำหรับ monster เดี๋ยวก็จะสบายขึ้นแล้วล่ะครับ
ขอบใจมากนะเบา
แล้วรู้ชื่อโรคหรือเปล่า
รู้อยู่แล้วล่ะครับ เป็นหวัดธรรมดานะ
เป็นหวัดเหรอ ดูยังไงก็ไม่น่าใช่นะเนี่ย
ถึงจะเป็นแค่หวัดแต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าปล่อยไว้โดยไม่รักษา มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเหรอเบา
ลองดูทางนั้นสิครับ
เบา
เกิดอะไรขึ้น
คุณคนไข้เป็นซอมบี้แท้ๆแต่กลับไม่ทำร้ายมนุษย์ นั่นเพราะว่าในตัวเขา มีไวรัสที่คอยข่มความรู้สึกอยากกินมนุษย์อยู่นะครับแต่ว่าความร้อนจากไข้จะทำให้ไวรัสที่ว่าตายหมด
งั้น แปลว่าต่อจากนี้ก็
ครับ คงไล่กินมนุษย์ทั่วเกาะแน่นอนละครับ
หนังสยองเกรดบีเหรอ
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมมียาที่รักษาโรคนี้ได้น่ะ เอ๊ะ เหมือนจะไม่ใช่หลอดนี้ฮะ
แล้วยาอยู่ที่ไหนล่ะเบา
อยู่บนโต๊ะตรงโน้นนะครับ น่าจะมีหลอดยาสีเดียวกันอยู่ด้วยนะครับ
เอาละเข้าใจแล้วฉันจะไปหยิบมาให้
กาโอ
บ้าจัง แล้วตอนนี้แผลเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ห่วงเรื่องรักษาโอซอมบี้ก่อนเถอะเบา
หลอดนี้สินะ
อย่าเข้า
ชึกเข้าให้
ฉันไม่ยอมเป็นซอมบี้
ตกลงว่าเป็นหลอดนี้ต่างหากล่ะครับ
กาโอเกือบจะกลายเป็นซอมบี้แล้วไงเล่า
นี่ผมเป็นผู้ต้องหาเหรอครับ
ด็อกเตอร์การะที่เข้ามาทำร้ายเบาใช้ buddy monster ใบเดียวกับคุณหมอคาเครุเลย
มังกรเทพดาราโซดิแอคสินะครับ
แต่ผมมั่นใจแล้วว่าเป็นคนละคนกันเพราะถ้าคุณหมอคาเครุต้องการตัวเบา ก็คงไม่ช่วยพวกเราหรอก
ขอโทษที่นึกสงสัยนะเบา
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ โซดิแอคเขาน่ะเป็น duel monster ที่หายาก ถ้าจะสงสัยแบบนั้นก็ไม่แปลกหรอกว่าแต่เบาจังขอผมดูแผลหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเบา
เหมือนจะหายสนิทแล้วละพลาสเตอร์เนี่ยออกฤทธิ์เร็วมากเลยนะ
หูยจริงด้วยละเบาไม่มีรอยแผลแล้วล่ะ
สุดยอดเลยขอบคุณคุณหมอคาเครุมากนะที่จริงผมก็นึกสงสัยคุณหมอเหมือนกันนะ
<laughs> ใจร้ายจังเลย ว่าแต่กาโอคุง มาสู้กันหน่อยไหม
อ๋อนั่นสิคุณหมอคาเครุก็เป็น fighter เหมือนกัน แต่บอกก่อนนะว่าพวกเราไม่ออมมือให้แน่
ถ้าอย่างนั้นกดพร้อมกันนะ
อ๋อ
ตอนนี้มี fighter สู้กันอยู่หลายคู่ค่ะ และฮารุโกะคนนี้จะเลือกภาคคู่ที่น่าสนใจก่อนนะคะ การต่อสู้ในครั้งนี้ ระหว่างนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนไอโบกัคุเอ็นลูกพี่เจ้าสุริยันนักสู้มิคาโดะกาโอปะทะนักสู้ฟุตาโบชิคาเครุผู้มี buddy เป็น duel monster สุดหายากค่ะ นักสู้คาเครุเข้าสู่สนาม
ขอความกรุณาด้วยนะครับ
นักสู้กาโอเข้าสู่สนาม
โอส ขอความกรุณาด้วยครับ
ขอรบกวนหน่อยนะเบา
ทั้งสองฝ่ายเชิญลูมิไนซ์ได้เลยค่ะ
เทพแห่งการนำทางที่รวบรวมหมู่ดาวเป็นหนึ่งจงเปิดเผยเส้นทางใหม่สู่อนาคต Luminize Star Form Guidepost
ดวงอาทิตย์ขึ้นสู่ฟ้าและลุกโชนไม่สิ้นสุดฮึบ Luminize Scorching Sun Dragon
Buddyfight
Raise the Flag Legend World ส่วนบัดดี้มังกรเทพดาราโซดิแอค
Dragon World
เบาเป็น buddy นะเบา
ศึก monster ไม่ตายปะทะ duel monster ใครจะคว้าชัยชนะไปได้กันแน่ นักสู้กาโอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
Charge and Draw คอมเบอร์เบลดดราก้อนไปช่องกลาง
เครื่องร้อนตลอดอยู่แล้วเมรา
วันนี้รบกวนหน่อยนะเมราเบลดโจมตีใส่ fighter
เมรา
นักสู้คาเครุเปิดมาก็โดนไป3 damage แล้วล่ะค่ะ
นั่นน่ะเหรอฟุตาโบชิคาเครุ
มี buddy เป็นมังกรเทพดาราโซดีแอคเหมือนด็อกเตอร์การะที่มาทำร้ายบาร์เมื่อคืน
และทำไมถึง
เริ่มกันไปแล้วเหรอ เพราะกระผมป่วยก็เลยมาสายนิดหน่อยครับคุณหมอคาเครุเป็นผู้มีพระคุณมากๆเลยซอมบี้เพราะงั้นวันนี้เชียร์ให้สุดใจเลยซอมบี้ขอเชียร์เหรอ
เขาให้มาบรรยายไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะนั่นน่ะเหรอ monster เผ่ามังกรสุริยันน่ะ งั้นจะเริ่ม turn ของผมแล้วนะครับ Draw Charge and Draw ดาราผู้พิทักษ์แห่งกลุ่มดาวคนคู่เจมิออสไปช่องขวา ดาราผู้พิทักษ์แห่งกลุ่มดาวหญิงสาววิลเจนไปช่องซ้าย ดาราผู้พิทักษ์แห่งกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำอควาริโอไปช่องกลาง
ได้เพิ่ม2 gauge จาก skill ของอควาริโอค่ะ
จ่าย1 gauge กับพลังชีวิต1หน่วย สวมใส่ ดาบเข็มดาราเอสเทล่าอควาริโอโจมตีเมล่าเบดที่ช่องกลางเลย
ปฏิบัติตามคำสั่งนายท่าน
เมล่าบ้าเอ้ย
นี่เพิ่งจะเริ่มแล้วนะกาโอคุง
มาเลย
วิลเจนโจมตีใส่ fighter เลย
สวดอ้อนวอนซะสิ
นักสู้กาโอโดนไป2 damage ค่ะเจมิออสก็โจมตีด้วยเหมือนกัน
ไปกันเถอะ นี่ยังไม่จบนะ
skill ของพวกเรา
Double Attack
ไรโล่แห่งมังกรเขียว
ครั้งที่2ป้องกันได้
ถึง turn ของกาโอแล้วล่ะเบา
ยังไม่ถึงหรอกนะครับ ดาบเข็มดาราเอสเทล่าของผมน่ะสามารถโจมตีได้แม้จะมี monster ในช่องกลาง
โอ้โห นักสู้คาเครุโจมตีไป5ครั้งรวด
ลุยเลยลุยเลยคุณหมอคาเครุสู้เขาสู้เขานะคุณหมอคาเครุ
นี่นายถ้าจะเชียร์ก็เชียร์ทั้งสองฝั่งสิ
จริงๆด้วย เข้าใจแล้วล่ะครับ นักสู้กาโอก็สู้ๆนะ
เว้ยลำเอียงสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ลุยแล้วนะเบาจ่าย1 gauge buddy call ไปช่องขวา
เบาเบา
มังกรสุริยันเบาดราก้อน
เบาพยายามสุด
ๆจากนั้น call แฟร์แฟรงค์ดราก้อนไปช่องซ้าย skill ของแฟร์แฟรงค์เพิ่ม1 gauge จากกองและจั่วการ์ด จ่ายพลังชีวิต1หน่วยกับ1 gauge สวมใส่ มัดสุริยันเบากอด
กาโอ formation มาแล้วค่ะ
เบาช่วยเปิดช่องกลางให้ที
ไม่มีปัญหาเลยเบา เบา Penetrate
นักสู้กาโอจะจัดการรวดเดียวจบเลยไหมเนี่ย
โอกาสมาแล้วแฟร์ฟรัง โย มาสุริยันเบา ก่อน จบ turn ของผมแล้ว
ถ้าเจอ monster ไม้ตายนี่จบเหตุเลยนะซอมบี้
ดูยังไงก็ลำเอียงชัดๆเลย
นั่นน่ะสิ
<laughs> พอเปิดช่องกลางเสร็จก็โจมตีโดยไม่สนใจช่องซ้ายกับช่องขวาเลย ถ้าอย่างนั้น ทางผมคงจะต้องเอาจริงบ้างซะแล้วสิ มีอะไรเหรอไกโตะ
โชคชะตากำลังสั่นไหว
ว่าไงนะ Draw Charge and Draw จ่าย2 gauge Buddy Call ไปช่องกลาง
นายคิดว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องมีแผนบางอย่างแน่ มังกรเทพดาราโซดิแอค เผ่าสตาร์และนีโอดราก้อนไซส์3 Power 7,000 Defense 5,000 มี2 critical เทพแห่งการชี้นำที่รวบรวมหมู่ดาวเป็นหนึ่ง buddy monster ที่ผมภาคภูมิใจ เทพแห่งการชี้นำงั้นเหรอ
นั่นน่ะเหรอ Duel Monster นะ
หมายความว่ายังไงโซดีแอคที่เป็นไซส์3ลงสนามมาทำไมเจมิออสที่เป็นไซส์2ถึงไม่ถูกส่งลง drop zone เพราะ cost เกินเหรอ
ไม่รู้กฎเรื่องไซส์เหรอเบา มีไซส์รวมกันได้ไม่เกิน3นะเบา
ผมน่ะรู้กฎดีครับ skill ของเอสเทล่าเมื่อมีโซดิแอคในสนาม monster เผ่าสตาร์ที่ไซส์ไม่เกิน 2 ทุกใบ จะกลายเป็นไซส์0นะครับ
อุ้ยเป็น item ที่สุดยอดไปเลยเบา
งานเข้าค่ะ การโจมตีต่อเนื่องของนักสู้คาเครุจะมาแล้ว
เยอะ
นักสู้กาโอ มีการ์ดบนมือแค่3ใบเท่านั้นเอง
รับนี่ไปซะเยอะ
เฮ้ย
Double Attack
เท่านี้ก็
จบเกมแล้ว
ไรโล่แห่งมังกรสุริยัน
Dragon Shield เข้าไปค่ะทำให้การโจมตีไร้ผลแถมยังเพิ่มพลังชีวิตและ gauge
งั้นผมลุยต่อแล้วนะ ย่า โซดิแอคโจมตีใส่ fighter Particle Ray
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
ป้องกันได้ค่ะ
หน่อยแค่นิดเดียวเอง นักสู้กาโอมี Dragon Shield ใน deck กี่ใบกันแน่เนี่ยโธ่
งั้นพวกเราไม่ยุ่งด้วยแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
จบ turn ของผมแล้วล่ะครับ
คุณหมอคาเครุ ผมขอปิดเกมรวดเดียวจบเลยนะ ถึง turn ผมแล้ว โอ้ draw Charge and draw เบาโจมตีใส่ช่องกลาง
เดี๋ยวเบาจัดการเอง
ร่าย Divine Guidance
โอ้ใช้เวทมนต์สวนกลับหยุดการโจมตีของเบลดราก้อนและเพิ่มพลังชีวิต
กาโอ
โอ้ย
นักสู้กาโอทำลายโซดีแอคสำเร็จ แต่คืนชีพด้วย soul guard ค่ะ
ยังหรอกนะ
แฟร์แฟงทำลายบิวเจน
Final Phase
ว้ายทนดูไม่ได้แล้ว
Impact Call ไปช่องกลาง จ่าย3 gauge แล้วให้บอลดราก้อนกลายเป็น monster ไม้ตาย
มาจริงๆด้วย อย่าทำร้ายคุณหมอเลยนะ
skill ของโซดิแอคทำงาน จ่าย1 gauge ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ คุกเข่าลงซะ Gravity Raise
Gravity Raise
ร่างกายไม่ยอมขยับเลยล่ะเบา
นี่คือ skill ของโซดิแอค Gravity Raise อีกชื่อก็คือการปิดผนึก monster ไม้ตาย เพิ่มแรงโน้มถ่วงหลายเท่าตัวทำให้การ์ดที่ถูก call เคลื่อนไหวไม่ได้
ปิดผนึก monster ไม้ตาย
โอ้โห เป็น skill ที่น่ากลัวอะไรแบบนี้เนี่ย
แบบเนี้ย monster ไม้ตายที่ลงสนามไปก็โจมตีไม่ได้นะสิ
แหม่คุณหมอคาเครุเนี่ยสุดยอดเลยเก่งที่สุดเลยแบบนี้ต้องฉลองหมูกระทะ
เบา เบายืนไม่ไหวแล้วนะเบา
ถ้าไม่รีบประกาศจบ turn บาวจังจะแย่เอานะครับ
จบ turn แล้ว
monster ไม้ตายถูกปิดผนึกซะแล้วค่ะนักสู้กะโอจำใจต้องจบ turn ค่ะ
Gravity Raise ปิดผนึก monster ไม่ตาย
ศัตรูฟ้าประทานของเราเลยกาโตะ
แบบนี้ต้องรีบเอาดราก้อนฟรอสมาครองให้ได้
โซดิแอคโจมตีบาวจังที่ช่องกลางเลย
เบาเฮ้ย เบา เฮ้ย เบาเบาเบา
เบา
เวลาใช้ flag ของ Legend World Zodiac จะมี skill Penetrate นะครับ
ว่าไงนะ
Game end ผู้ชนะฟุตาโบชิคาเครุ
วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะครับ
นักสู้กะโอพ่ายแพ้ซะแล้วค่ะ แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้แล้วล่ะค่ะ
โอส ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
เฮ้ยแพ้ซะแล้วนะเบา
ไปกันเถอะอบิเกล
อันนี้ไกโตะ
ผู้แพ้จะถูกยิงทิ้งค่ะ Fire
เอ้ยแพ้ซะแล้วเหรอเนี่ย
คุณหมอคาเครุเก่งมากๆเลยล่ะเบาถึงจะเจ็บใจแต่ก็สนุกมากเลยแล้วนะ
ยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นะ คราวหน้าต้องชนะนะ
แน่นอน
เท่านี้ก็เรียบร้อย ต้องขอบใจนายจริงๆนะบาวจัง ฉันถึงเก็บตัวอย่างของมังกรสุริยันมาจนได้โซดิแอค ฉันจะทำให้แกไปอยู่ world อื่นเพิ่มขึ้นอีก และโลกทั้งใบจะต้องยอมรับงานวิจัยของฉันคนนี้
นายคือด็อกเตอร์การะ จะมาจับตัวเบาไปงั้นเหรอ เงยกาโอหายไปไหนเนี่ย ตอนต่อไปแดนเจอร์หมาป่าที่เริ่มเคลื่อนไหว บัดดี้ไฟเบา
ช่วงการไม้ตายประจำวัน มังกรเทพดาราโซดิแอคเป็น dual monster ที่ใช้ได้ถึง2 world เมื่อใช้ Flag Legend World จะได้ skill Penetrate และ monster เผ่า Star ทุกใบได้ power เพิ่ม 3,000
เก่งสุดยอดไปเลยเบา